สวัสดีค่ะ เช้านี้ตื่นมา Coffee Plus สักหนึ่งแก้วนะคะ ให้เลือดลมเดินสะดวกนะคะ อร่อยด้วย
35 คะแนนบันทึกไปแล้ว เช้านี้35คะแนนไปแล้วค่ะ เพื่อนๆที่รักทุกคน เป็นอย่างไรบ้างสดชื่น สดชื่น แล้วก็มีตัวเลขปิ๊งปิ๊งเข้ามาในหัวด้วย ปิ๊งปิ๊งปิ๊ง35คะแนนผ่านไปแล้วเช้านี้ ชวนเพื่อนๆมาดื่ม Coffee Plus กัน Coffee Plus คอลลาเจน Coffee Plus โสม สุขภาพดีค่ะ เพื่อนๆที่รักทุกคน มาร่วมกันรักษาสุขภาพสร้างสุขภาพดีๆ ง่ายๆ เพียงแค่ดื่ม กาแฟผสมโสมและกาแฟผสมโสมคอลลาเจนของสุเลียนสุเลียนสุเลียนโอเคไหมคะ นี
ต้อง yes yes สุดยอดดูแลสุขภาพนะคะ
่ yes ได้เงินคืนด้วยนะคะ ท่าน RCD